สวัสดีครับตี๋เล็กสายมันครับผม กลับมาติดตามรับชมกันต่อครับภารกิจการกู้รถแบคโฮ SANYsy สองร้อย ซี ครับ คลิปนี้ เป็นทางด้านของเสียทัศน์นะครับที่จมอยู่ตรงนี้ครับ <laughs> นี่เสียทัศน์มาแล้ว ใช้วิชาตัวเบานะครับเหาะเหินเดินอากาศบุกเข้ามาถึงใจกลางอ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทุ่มตำบลแคนดงอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์แห่งนี้ ถือว่าประสบผลสำเร็จครับสำหรับการบุกเข้ามา แต่พลาดท่านิดเดียวครับ ต้นทูบขาดครับผมล่วงเลยครับเสียทัศน์ ก่อนหน้านี้ครับในคลิปที่ผ่านมา เราได้เห็น ฝั่งของป๋าเจาะนะครับ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี ทำการ เกี่ยวสลิงแล้วก็ดึง สองหนึ่งห้า ซี ของป๋าเล็ก นะครับที่เดินออกไปนู่นอยู่ด้านนู้นครับ เดินออกไปแล้ว หลังจากที่ป๋าเล็กจะเข้ามาช่วยป๋าช่วยเสียทัศน์นะครับแต่ว่าก็จมไปด้วยกันทั้งคู่ดึงขึ้นแล้วครับ ต่อไปป๋าเจาะจะหิ้วเสียทัศน์ขึ้น ดูว่าปฏิบัติการจะเป็นยังไง ฝั่งของป๋าเจาะนั้นหาจุดยืนอยู่ครับ ส่วนเสียทวินนะครับลากสลิงมาต่อเป็นทางยาวกับนมเบียร์ เอาแล้วเปิดประตูไม่ได้แล้วเสียทัศน์ อาจจะอาจจะเข้าทางหน้าต่างหรือเปล่า จมค่อนข้างหนักครับ เนี่ยจมจากตรงนี้ครับตะเกียกตะกายพายเรือมาอยู่ตรงนี้ สุดยอดครับ ในเรื่องของความโหด สายบูตัวจริงก็ต้องฟ้าบันดาลนี่แหละครับชั่วโมงนี้ คงไม่มีใครเทียบเท่าแล้วครับ แมนบอเสียทัศน์ <laughs> เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นแล้วครับ จับตาดูให้ดีนะครับ เกี่ยวสลิงครับหนุ่มเบียร์ ขึ้นหรือเปล่า เสียทัดกับป๋าเจาะจะเป็นผู้ให้คำตอบครับ จับตาดูให้ดี เอาละเกี่ยวสลิงได้แล้วครับ เอาดึง ดึงแล้วครับดึงแล้วครับ โว้โว้ป๋าเจาะป๋าเจาะ โอ้ป๋าเจาะสไลด์ครับ เอาเอาไปไปไป ขึ้นไปครับขึ้นไปครับ โอ้ยัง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  โอ้โห เตรียมตัวอีกรอบครับ โอ้โหฝั่งของป๋าเจาะจะลงครับ ยังเลย โอ้ ฝั่งของป๋าเจาะ อย่านะอย่านะ เอาให้รอดนะป๋าเจาะเอาให้รอดเอาให้รอดครับ โอ้หวัดเสียวครับหวัดเสียวครับ หวัดเสียวหวัดเสียว วางแผนดีๆป๋าเจาะ จมบ่บางหันจมบ่ โอ้ดีว่าไม่ลงทั้งคู่นะครับ ดีว่าเอาตัวรอดได้ เกือบยุ่งครับ
เพราะว่าฐานข้างล่างมันมันบ่แข็งมันกดคันเดียว เฮ็ดเฮ็ดมองยืนดีๆก็
โอ้ดูดินสมองดิครับ นี่เป็นแรงต้านอยู่ด้านหน้า วางแผนใหม่ครับ วางแผนใหม่ ฝั่งของโกเบนั้น ทำถนนเข้ามานะครับเหวี่ยงดินทำถนนเข้ามาแล้วหนุ่มเติ้ล สองคันบ่ โอ้เดี๋ยวเอา สองหนึ่งห้าซีเข้ามาอีก อีกคันครับมายืนคู่กับป๋าเจาะเอาป๋าเล็กเข้ามา
ยืนไกลๆกันเลยเหรอ
โอ้แต่ว่ากว่าจะเข้ามาถึงนี่ต้องใช้เวลาครับทำถนนเข้ามาครับ ระยะทางนี่ประมาณสองร้อยเมตรได้นะจากจุดที่เสียทัศน์ติดโลมอยู่นี่ เสียทัศน์ เล่าวินาทีตอนที่มันจมให้ฟังหน่อยดิเป็นยังไงเนี่ย
เราไม่ได้
เจ้ายางยางเฮ็ดเคลื่อนตอนนั่นดิ วันนี้มัน ต้นทูบขาดลงเลยดิ <laughs> แม่เสียดายครับถ้าเกิดว่าได้ตามเสียทัศน์เข้ามานะ สงสัยได้เห็นตอนจมครับ ดับเครื่องแล้วครับ หยุดเอาไว้ก่อน ฝั่งของป๋าเล็กเติมเชื้อเพลิงอยู่ครับ เดี๋ยวจะเอาเข้ามาอีกคันหนึ่งมาดึงช่วยกัน ต่อสลิงสองเส้นครับ พักกันไว้เพียงเท่านี้ครับช่วงหน้า ห้ามพลาดครับ สวัสดีครับ